สวัสดีค่ะ พบกับพี่หมวยนะคะ ฟอร์ด วี พี เอ เพชรเกษมนะคะ วันนี้พี่หมวยมากับธีมยูโร วันนี้นะคะ อุ้ย <laughs> ตกใจ วันนี้เรามีอะไรบ้าง
วันนี้เรามาในทีมบอลยูโรนัดชิงสนุกสุดติ่งกับ ฟอร์ด วี พี
และวันนี้นะคะเห็นธีมของเรานะคะ เราทำอลังการงานสร้างมากเลย เอาใจแฟนบอลทั้งประเทศนะคะ ด้วยการมีแคมเปญดีๆ ที่อื่นไม่มีนะคะ พบกันที่ วี พี เท่านั้น
อันนี้ใส่เสื้อทีมอะไรมาครับ
อาเจนเป็นแฟนอาเจน
และถือธงชาติอะไรครับ
นี่ไงแฟนพันธ์แท้ อังกฤษ
อ๋อคิดว่าไม่รู้คิดว่าไม่รู้ว่าเสื้อตัวเองใส่อะไรมา
นัดชิง
<laughs> อันนี้นี่สเปนนะ
อันนี้คุณกิตนะคะ ถือธงชาติไหน บุ่ม คืออะไรไม่รู้นะ
อ่าแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราจะมีนัดชิงนะกับอังกฤษกับสเปน
เนี่ยค่ะ นัดชิงวันที่สิบสี่
ใช่ใช่วันนี้เรามาเปิดรายการก่อน
ใช่ แล้วก็วันนี้นะคะ เราจะบอกว่าวันนี้นะคะ เราเปิดด้วยคันนี้เลยนะคะ ก็คือ เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ Hammer กับส่วนลด
นัมเบอร์
หนึ่งแสน บาท วันนี้เอาใจแฟนบอลเท่านั้นนะคะ จบยูโรแล้วไม่ได้นะคะ วันนี้ถึง สิบสี่ เท่านั้น ชิงเมื่อไหร่ตัดเชือก
ฟันธง
ฟันธง มาพบกับคันถัดไปค่ะ โอ้โห คันนี้เลย Next Gen Everest คันนี้มีแคมเปญอะไรคะ
คันนี้เหรอรับไปเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ปี ฟันธง
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แถมประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ
อ่าแถมประกันภัยให้ด้วย
อ่า และอยากจะบอกว่าวันนี้นะคะ สีน้ำเงินเนี่ยคือโดดเด่นมากนะคะ
อ่า
วันนี้เนี่ยคือลูกค้าที่ไม่ได้เข้ามาดูอ่ะถือว่าพลาดมากได้ทั้งแคมเปญที่พิเศษโคตรโคตรของโคตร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  แล้วในไลฟ์สดวันนี้นะคะ ทีเด็ดเลยนะคะ เรามีเสื้อ ยูโรเป็นทีมชาติอะไรไปรอชมกันนะคะ วันนี้มีแจก
เอาเอางี้ไหมถ้าสมมุติว่าเราจะแจกเสื้อเนี่ยก็ให้คนที่อยู่ในไลฟ์เนี่ยลองมาทายกันดู นะครับว่า
เรามีเกมเรามีเกมเรามีเกมเล่น
ว่ามาทายกันว่าใครจะได้เป็นแชมป์แล้วเราค่อยให้เสื้อดีไหม
ไม่ไม่เรามีแจกให้เลย
ให้เลยเหรอ
ให้เลย เราไม่ต้องทายแชมป์มัน
นี่เรารวยขนาดนั้นเลยเหรอ
มัน มันง่าย
เรารวยขนาดนั้นเลยเหรอ
เรารวยมาก สองตัว
สองตัว
สองตัวพรุ่งนี้ก็สองตัว
พรุ่งนี้ก็สองตัว
แล้วเป็นเสื้อแท้บอกเลย
แท้จาก
นำเข้ามา
นำเข้ามาเลย
ใช่
จาก
ต่างประเทศ ราง
มีกระติกน้ำอีก
รางวัลอื่นก็มีกระติกน้ำ ยู เอส เอ นะคะก็นำเข้ามาเหมือนกันแจกค่ะหนึ่งอัน
ฟันธง ฟันธง
กระเป๋าเดินทางด้วยอีกสอง
ฟันธง
วันนี้หนึ่งพรุ่งนี้หนึ่ง
ได้เอาดูตัวต่อไป
โอเค โอ้โห คันนี้นะคะ Next Gen เลยค่ะ คันนี้ก็คือ
Stormtrak
Stormtrak พระเอกของเรา
อ่า
รับแคมเปญไปเลยค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์จุดเก้าเก้า เราบอกเราให้ไหมไม่เอาดีกว่า
เราให้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไปเลย ฟันธง
ฟันธงโอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยนะแฟนบอลดูซิเนี่ยโอ้โห ได้ ได้อยู่แถวไหนมาดูไลฟ์สดของเรานะคะวันนี้แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ ดูบอลไปด้วยได้แคมเปญดีๆไปด้วยนะคะ
ปกติพี่หมวยเชียร์ทีมไหนครับ
จริงๆเหรอก็นี่ไง
ทีมอังกฤษแต่มันไปแล้ว
ใช่ ไปแล้วอะไรนี่เขาจะชิง ไปไหน
ไปพรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้แล้วไปพรุ่งนี้แล้วอ่าจะไปพรุ่งนี้แล้วอ่า
โอเคโอเคงั้นพามาดูคันทีเด็ดเลยค่ะตามมา
อ่า
คันนี้เลยทีเด็ดค่ะ อยากจะบอกว่า คันทีเด็ดคันนี้นะคะก็คือ Everest นะคะ ตัวเทนที่เราแต่งชุดแต่ง จาก Ford คือของแท้จากศูนย์บริการของเรานะคะวันนี้คันนี้เนี่ยอยากจะบอกเลยว่าแคมเปญพิเศษมากด้วยส่วนลดนะคะถ้าลูกค้าสนใจและอยากได้ Everest สิบนะคะวันนี้เรามีส่วนลดให้ลูกค้าเลยค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทวันเดียว
เฮ้ยพี่
ครับ
เดี๋ยวถ้าลูกค้ามา
มีคันเดียว
มีคันเดียวเลยเหรอ
มีคันเดียวทั้งประเทศ
ฟันธง
คันเดียวทั้งประเทศก็คือวันนี้นะคะลูกค้าได้เอ่อนี่เลยค่ะ ชุดแต่งนะคะ ซุ้มล้อนะคะสติกเกอร์นะคะคิ้วกันศาสตร์นะคะ
ให้ไปเลยทั้งคันเลย
ให้เลย
ให้ไปเลยนะ
ฟรี
เออ
ค่ะถัดมา พาลูกค้าไปดูศูนย์บริการของเราค่ะ
ไปไปไปครับไปครับไป
อยากจะบอกว่าศูนย์บริการของเรานะคะนี่คือห้องรับรองลูกค้านะคะโอ้โถมากมาย นี่ห้องรับรองลูกค้าเราเป็นไงคะเราได้รับรางวัลนะคะก็คือหกปีซ้อนจาก Ford Thailand Motor นะคะซึ่งเป็นรางวัลการันตีของเราว่าวันนี้เราดูแลลูกค้าได้ดีเยี่ยมขนาดไหนนะคะซึ่ง President หกปีซ้อน ที่หนึ่งนะคะแล้วก็ทุกวันนะคะเราจะมีขนมบริการลูกค้านะคะแล้วเราก็ยังมีตรงนี้นะคะก็คือเรามี
กาแฟ
กาแฟที่ลูกค้าสามารถเลือกเมนูได้นะคะบางคนชอบเอสเปรสโซ่
โอ้โห
คาปูชิโน่
ลาบิกา
อาราบิก้า
เอ่อโรบัสต้า
ลูก โรบัสต้า
อ่าซึ่งเรายังมีบอกอีกนะว่ามีแคลอรี่เท่าไหร่อะไรยังไงอ่ะอ่ามันเพื่อสุขภาพเลย
ใช่และที่สำคัญนะคะ เราอยากจะบอกว่าทุกเมนูวันนี้นะคะทุกเมนูวันนี้นะคะเป็นกาแฟจาก
เห็นไหม
ไร่ของเจ้านายเรา ซึ่งเป็นกาแฟออร์แกนิก
ออร์แกนิกเลยล้นๆเลยให้อ่า
เอ อให้คุณภาพแล้วก็อะไรคะ
ความเป็นธรรมชาติของกาแฟนะครับ
ด้วยความ ใส่ใจกับลูกค้าที่ลูกค้าได้รับกาแฟ
ถูกต้อง เม็ดกาแฟนี่โดนคัดมาทุกเม็ดนะไม่ได้เราไม่ได้เอามาเป็นนี่
ค่ะ แล้วยังมีมุมเด็กน้อยด้วยนะ
อ่า
นี่เลยค่ะถ้าพาลูกๆมานะคะนี่ค่ะเราใส่ใจลูกค้าแต่เมื่อไหร่ที่ท้องหิวเราก็มีทางโจ๊กมีมาม่าให้แล้วก็ที่นี่นะคะเรายังมีบริการอาหารเที่ยง
ถูกต้องครับได้ทุกอย่างเลยอาหารตามสั่งได้ทุกประเภท
อื ม อืมหื
นะครับแล้วแต่คุณจะสั่ง
อ ค่ะแล้วฝั่งนี้นะคะเราก็จะมีน้อง น้องสาวสวยของเราก็เป็น ดี ซี อาร์ ซี ของเรานะคะไหนโชว์ตัวหน่อยลูก
เค ซี
วันนี้ต้อง เอ็ม ซี แล้วนะ
ค่ะนัดหมายกับคนนี้ได้เลย นะคะถัดมานะคะจะขาดใครไม่ได้เลยก็ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งสวิตนะคะ
อ่าฝั่งนี้เป็นฝั่ง service
แล้วก็มีน้อง เอส เอ นะคะ say hello ลูกค้าหน่อยแล้วที่
นี่เชียร์เชียร์เชียร์อาร์เซนอลนะเชียร์อาร์เซนอลแต่ว่าเชียร์อังกฤษใช่ไหมเชียร์อังกฤษใช่ไหมอังกฤษ
ค่ะ โอ้โห เรา เราเราเราคือแฟนใครคะ
อังกฤษครับ
เย
เฮ้ยอันนี้อันนี้เชียร์อะไรสเปนแน่เลยอ่ะ
้
ลิเวอร์พูลครับ
อ่ะแล้วก็มาเจอค่ะต้องแนะนำคนนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้าสู่บริการของเรานะคะวันนี้เนี่ยเรามีของแจกของแถมนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้าของ ศูนย์บริการหรือค่ายไหนอยากเปลี่ยนรถหรืออยากเอารถเข้ามาซ่อมศูนย์ที่เราคุณเบนซ์ฝากหน่อยค่ะ
ได้เลยครับผม
ขอบคุณมากครับผมคุณเบนซ์
อ่ะยังค่ะยังยังยัง
ของผมเบนซ์นะครับเป็นผู้จัดการศูนย์บริการฟอร์ดเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดนะครับของผมเนี่ยก็การันตีด้วยรางวัล President อันดับหนึ่งของประเทศนะครับผม
เย
ฟันธง
้
สองปีซ้อนแล้วนะครับอ่าตอนนี้เราก็
ปีนี้จะได้ไหมปีนี้
ปีนี้น่าจะได้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
สุดยอด
อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ทำไปแล้วเราเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งปีผมว่าน่าจะเป็นสามปีซ้อน <laughs> เพราะเรามั่นใจในการบริการของเราครับแล้วก็การดูแลรถดูแลคุณตามคอนเซปต์ของทางด้านผู้บริหารให้ไว้นะครับผม
อ่า ค่ะ
รอบรอบนี้เชียร์ทีมทีมไหนครับผม
อังกฤษครับอังกฤษ
อังกฤษ
อังกฤษครับผมเด็กลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูล
นี่นี่
วายวาย
ครับ ลิเวอร์พูล
วาย วาย
ไม่เป็นไรวันนี้เราคือทีมชาติอังกฤษด้วยกัน
อังกฤษครับ
ค่ะเดี๋ยวอยากจะให้น้องเบนนะคะฝากไว้นะคะว่า เอ่อเรามีบริการซ่อมสีและตัวถัง
ได้ ของผมนะครับก็จะเป็นการ service ครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นการซ่อมสีและตัวถังนะครับเป็นการเช็คระยะซ่อมบำรุงต่างๆของตัวรถนะครับเป็นการเคลม warranty ของตัวรถเราก็ดูแลให้นะครับมีบริการรับส่งนอกสถานที่หรือว่าไป mobile service ที่บ้านท่านลูกค้าได้เลยนะครับผมถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่จะเดินทางมาหรือว่าติดธุระอะไรต่างๆนะครับเรามีบริการให้
โอ้โห ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าอย่างลูกค้าอยู่ไกล เราเนี่ยกี่กิโลไปรับได้คะ
อ่าเราฟรีให้ ยี่สิบ กิโลเมตรเลยครับ ตรงนี้ถ้าเกินจาก ยี่สิบ กิโลก็คิดตามระยะทางนั่นเอง ลองทักเข้ามาคุยกันก่อนนะครับตรงนี้อะไรเรามีพร้อมทุกอย่างทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับให้เทียบให้ลูกค้าอ่าเลือกสรรได้เลยตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เด็กหงนี่สุดยอดเลยนะฮะ
มีของเป็นผู้จัดการที่มีของนะคะ
เด็กหง
วันนี้ก็ฝากลูกค้าคอยติดตามพวกเรานะคะ ว่าวันนี้ ฟอร์ด วี พี นะคะ ไม่ได้มีแค่โปรโมชั่นสำหรับฝั่งขายนะคะฝั่งศูนย์บริการ
อ่า ฝั่งศูนย์บริการมีครับ ไม่ว่าจะเป็นพี
ก็ม
วกยางรถยนต์แบตเตอรี่ผ้าเบรกต่างๆรถกระจุกกระจายเลยนะครับ
อุ้ยแต่ยางอะ
ยางเบรกแบต
ยาง
ยาง
อ่ายางเบรกแบตช่วงหน้าฝนในการเดินทางนี่รถกระจาย
เออ
มีมีมีแถมไหมมีแถมไหม
ยางซื้อสามแถมหนึ่งไปเลย
ซื้อเอ้ยบ้านะ
อ่าซื้อสามแถมหนึ่งไปเลย
ซื้อสามแถมหนึ่งเหรอแล้วถ้าซื้อหนึ่งแถมสามได้ไหม
ถูกต้อง ไม่ได้ครับ
ไม่ได้โอเคโอเคซื้อหนึ่งแถมสามไม่ได้
ต้องซื้อสามและแถมหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าซื้อสามแถมหนึ่งราคาเท่าไหร่นะ
ราคาขึ้นอยู่กับตัวเบอร์ยางอ่าส่งเบอร์ยางของรถลูกค้าเนี่ยมาเช็คกับเราก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจเปลี่ยนที่ไหนถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับเรา
อ๋อ อ๋อ อุ้ย
อ่า
แน่นอน
เพราะว่าที่เราเนี่ยมันคือง่ายๆว่าให้ทั้งของดีแล้วก็ราคาที่ถูกต้อง
ถูกต้องราคาที่ลูกค้าจับต้องได้
ต้องได้
ราคายางของศูนย์บริการไม่ได้แพงอย่างที่ลูกค้าคิดลองเช็คราคากับเราดูก่อนไม่เสียค่าใช้จ่าย อ่า
จริงๆต้องบอกงี้นะที่ที่ที่เราไว้ใจเนี่ยเพราะว่านี่เขาใส่นี่มาเลยนะ
อ่า
ไว้ใจได้แน่นอน ทุกนัดโดนทุกนัด
ช้ำใจยังไงก็เชียร์ครับ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเจ็บแต่ไม่
เออ
อ่
จำโอ
เออ
า
สุด้ท้ายอังกฤษก็ต้องมาอยู่ดี
มาครับ
โอเค
ขอบคุณมากนะครับโอเคครับ
ค่ะ โอเค งั้นเราไปดูด้านหน้ากันต่อค่ะ อีกนิดนึง
เดี๋ยวไปดูเซตอาหารกันว่าจัดเซตอาหาร
ค่ะ วันนี้เนี่ย
ก็ตัดสัญญาณเข้าไลฟ์สดเลยดูเซตอาหาร
น้อง ดี ซี อาร์ ซี ที่น่ารักของเรานะคะ คนนี้นะคะ number one เลยนะคะสำหรับ วี พี สวัสดีค่ะ อันนี้มีถุงผ้ามาแจกนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มีถุงผ้ามาแจกค่ะของของฟอร์ดค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ
วันนี้เรามีจัดธีมเอ่อ
ฟุตบอลโลก
ยูโรค่ะมีมียูโรนะคะ
เอ้ยยูโร
ตอนนี้ใกล้จะถึงนัดชิงแล้ว ลูกค้าชอบทีมไหนคะ
อังกฤษครับ
เย้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ มีถุงผ้ามาแจกค่ะ ค่ะ วันนี้ทีมเราจัดงานค่ะ หนูก็เลยมีของเล็กๆน้อยๆจากฟอร์ดมาแจกค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มีถุงผ้ามาแจกนะคะ ค่ะ วันนี้หนูจัดธีมเอ่อยูโรค่ะ ชอบทีมไหนคะ
ตกรอบไปแล้ว
อ๋อชอบทีมที่ตกรอบทีมทีมอะไรคะ
เยอรมัน
เยอรมันเย้ ขอบคุณค่ะ
ตรงไหนข้างหน้าปะอ่า
โอเค
ลูกค้าที่เข้ามาก็จะได้เซตอาหารแบบนี้เลย
อ่า
ฮะ แล้ว
อันนี้ก็เตรียมไลฟ์สด
อันนี้นะคะ ลูกค้าที่เข้ามานะคะ ลูกค้าที่เข้ามาหาเรานะคะ วันนี้อะค่ะ เราจะเสิร์ฟด้วยเมนูนี้เลย มาดูใกล้ๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราเสิร์ฟด้วยเมนูที่เป็นยูโร
อาหารเป็นเป็นบอกได้เลยว่าเป็นอาหารสเปนอาหารอิตาอาหารอังกฤษ
นี่เลย อันนี้คืออาหารสเปนนะคะ แล้วก็นี่ก็คืออาหารอังกฤษนะคะ
อังกฤษนะฮะ
อันนี้ก็คือสเปนและอังกฤษทานได้นะคะ
ได้ครับอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกกินอะไร
ฝรั่งเศสนะครับอันนี้อันนี้ธงฝรั่งเศส
แต่แต่เป็นธงฝรั่งเศสค่ะ
แต่เป็นสเปน
แต่เป็นอาหารของสเปนค่ะ
แต่เป็นอาหารสเปน แล้วอันนี้ชาชาจาก
ชาเขียวมัทฉะ
อันนี้ ชา
จาก
มันเป็นจริงมันเป็นชาอังกฤษนี่แหละแต่ว่า
แต่คนเสิร์ฟใส่เสื้อทีมชาติไทย
อ่าเรารักน้องเขาชอบทีมชาติไทย
อ่างั้นต้องถามก่อน
คุณเคยฟังไหมเพลงคุณเคยฟังเพลงของทีมชาติไทยบ้างมันจะมีเพลงนึงอะ
โอเคงั้นงั้นต้องคอยถามน้องก่อนนะว่าระหว่างสเปนกับอังกฤษ น้องชอบ น้องชอบทีมไหนคะ
ให้หนูตอบเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อังกฤษค่ะ
เอ๊
อ่า แต่ยังไงผมก็ยัง
อยู่นี่ค่ะ ลืมไปค่ะ <laughs> น้องน้องชอบอะไรนะคะ
อังกฤษค่ะ
อังกฤษนะคะ
น้องชอบอังกฤษนะแต่ว่าน้องยังร้องเพลงนั่นอยู่เลยนะทำไมสนิทอย่ามาติดกวนตีนนะนี่นี่ชุดไทยเลยนะครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ จี เอ็ม
อ๋อสวัสดีค่ะ
เราไปสัมภาษณ์ลูกค้ามาค่ะ แล้วเราไปแนะนำโชว์รูมมาเลยค่ะ วันนี้นี่คือ จี เอ็ม ของเรานะคะ คือพี่พิมพ์ค่ะ
ต้องฟันธง วันนี้พี่หมวยมีกิจกรรมที่โชว์รูมใช่ไหมคะเรามีงานสิบสองสิบสาม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมพี่หมวยมีไลฟ์สดทั้งสองวันไหมคะ
วันนี้มีแจกของในไลฟ์สดค่ะ อลังมาก
อืมวันนี้วันนี้มีไลฟ์สดตอนกี่โมงคะ
เอ่อเดี๋ยวจบรายการนี้เลยค่ะเราไลฟ์สดกันต่อเลยค่ะ
เผื่อแฟนคลับ พี่หมวยจะได้ติดตาม
เพราะน้องๆทีมไลฟ์สดพร้อมมาก
อ๋อ อันนี้คือรางวัลที่พี่หมวยแจก ในการเล่นเกมไลฟ์สดแล้วก็กิจกรรม ที่โชว์รูม
ค่ะ
สองวันนี้นะคะก็นี่ก็โอ้อันนี้ก็
อลังมาก
เสื้อบอลเลย
ใช่ค่ะ
นะทีมทีมนี้
นำเข้าด้วยค่ะ
พี่กิตเลือกทีมอะไรคะ
เอ่ออังกฤษครับ
อังกฤษอ๋อเชียร์อังกฤษอยู่
ใช่ เรียนอังกฤษแต่เราถือธงฝรั่งเศส
งี้ต้อง
เฮ้ย
<laughs> นะคะพี่กิตมี
สเปน
กิจกรรมสนุกสนุกในไลฟ์สดด้วย
ใช่ครับใช่
อืมลูกค้าต้องเตรียมตัวอะไรไหมคะ
ลูกค้า
อ่ะอันนี้ก็ทีมฝรั่งเศสนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะไทยแลนด์
ลูกค้าเตรียมความเร็วไว้
ทีมอัสสัมชัญค่ะ
เตรียมความเร็ว
ความเร็ว
อ๋อความเร็วนะคะ
ตอบให้เร็ว ตอบให้ชัด กดให้ทัน
ใช่
อ่า
เตรียม Wi-Fi
เตรียม Wi-Fi
ค่ะ
ช่วงระหว่างเวลากี่โมงคะ
ให้ดี กี่โมงครับ
เดี๋ยวเสร็จจากนี้เลยค่ะ จริงๆเราจบที่เรามาเจอ จี เอ็ม เราก็ตัดเข้าไปในไลฟ์สดเลยค่ะ
โอ้ยเอาเร็วเล้ยนะ
ได
ใช่
อยากแจกแล้ว
อยากแจกม
นะครับอยากแจกแล้ว
ยังไงก
าก
็
คือทีมพร้อม
ฝาก กิจ
ถ้าลูกค้าอยู่แถวใกล้ๆเรา หรือว่าไม่ใกล้เราก็มาหาเราได้ เรามีอาหารเครื่องดื่มอย่างที่บอกนะคะ แล้ววันนี้เราก็มีของแจกอลังการงานสร้างมาก เราไม่ได้ไก่กาอาราเล่เลยค่ะคุณกิต
แน่นอนเพราะว่าวันนี้เนี่ยเสื้อเนี่ยมาจากเยอรมันตำบลหนองแขมครับ <laughs> กับอิตาลี
ค่ะ
นี่ตัวหนึ่งก็พันกว่าบาทเนาะ
ใช่ค่ะ
หลายพันเลยล่ะ
สองทีมยอดฮิตใช่ไหมคะ
อิตาลีแต่ตกรอบไปแล้ว
ตัวนี้นะคะก็คือพันเก้าแล้วค่ะ
เฮ้ยพันเก้าเลยเหรอ
จริงค่ะ
มันแพงจังเลยอ่ะ
เราอยากให้
มันของแท้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของแท้นะคะ
ไม่มีแจกของปลอมนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญไม่ต้องเข้า
<laughs>
ได้นะคะก็ฝากกิจกรรมดีๆนะคะของโชว์รูมเรา ฟอร์ด วี พี เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ฝากน้องๆทีมงานนะคะใครต้องการซื้อรถหรือว่าสอบถามข้อมูลนะคะรถยนต์นะคะเรามีโปรแกรมดีๆนะคะให้กับลูกค้าทุกท่านแล้วก็รถใหม่สวยดีไฟแนนซ์ผ่านง่ายค่ะที่นี่ยังไงก็ฝากมาแวะชมกันนะคะแล้วมีอะไรก็สอบถามทีมงานได้ขอบคุณค่ะไปแล้ว
<laughs>